สบายดีนะทุกคนมือนี้พบกับลินดาสาวลาวมือนี้ลินดาจะไปเที่ยวนะทุกคนก็คือจุดประสงค์กเฮากระซิไปซอกเครื่องที่จะมาขายเพราะว่าช่วงนี้อ่าเราต้องไปหาเครื่องที่ว่าโบว่าจะเป็นเครื่องู้หญิงหรือเครื่องู้หญิงสายเนาะมาขายมาเบื้องแบบนะว่าเสียแบบไดนเนาะไปหาแรงหาเนาะทุกคนแต่ว่า กับประจวบมอกับไอ้ใส่ฝนเลยน้อยใส่ฝนเพิ่นก็ว่ายากเปไทยเออก็เลยนัดกันมือนีสบายดีทุกคนมือนีเฮาสิไปไทยกันเป็นบอสแล้วไปอุดรใหญ่จ้าไปอุดรนะทุกคนหาเครื่องมาขายแล้วทูคนช่วงนี้เศรษฐกิจกับบอค่อยดีบอสเขาก็เลยกับพากันไปซอกซื้อเครื่องนะทุกคนมือนี้หันได้บบได้บบหูเนาะแต่ว่าไปซอกหาแรงหานไปก้อนเออแต่ว่าถ้าเฮาหิ้วมาคือสิบว่ายเนาะ ไว้ไปซองหาแรงหาแล้วให้เขาฝากคนดโซ่บางทีเขอาจจะไปค้างอยู่พุ้นประมาณคืนนึงเนาะโอเคแม่แล้วนี่ทุกคนไป้เาไปกันเลยมันนให้เอลาไปงะทุกคนวทุกคนตอนนี้เฮากะเอเอลาก็เปลี่ยนให้ทุกอย่างแล้วไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตามไปนะเจ้าก็สิไปวะ เนาะไผ่กาตอนนี้หันยากกลับไปไทยมือน,นี้เจ้ามีเงินเท่าไหรจะจึงพาไปไทยยืมเขามีจ้าเง,งินสนเอ้ยเขามีเจ้าเงินโอนอตัวตัวโอนอีกแล้ว 8, โอนมาโอนมาเดี๋ยกันเอามาให้คนกันได้เจ้ามีบ่เสียเท่หรอห้าพันได้อร่อยแหตเอาพันได้ไ่ได้เลยเจ้าก็สี่เดียวขอค่าด่านยิบเบอร์สี่เนอะเงินในฝุ่นนะทุกคนไปจ้างพากันไปจ้างนำนามา ก็หากันไปท้ายเมื่อดีนสองร้อยบาทเนี่ยค่าข้ามเพราะว่าอ่าเฮาก็อยู่ไกลนี่เดไกลด่านเลยแมนขี่รถประมนนาณห้านาทีออก<ม>็ฮอดเนาะแมลแล้วนะทุกคนเฮาไปอยู่นี่แล้วก็เวลาเพื่อนก็เป็นคนที่แปลน<อ>ส<อ>ง่งไปสุ่งแล้วก็ไปฮับเฮามาเต่ไทยกะยากไปเนาะยากไปแต่ดวนแล้วเพราะว่าลินดาก็อยากไปซื้อเครื่องไงวะาก๋ไก่เสื้อผ้าเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายควรลองเบองววา เป็นเราได้เพราะว่ายังบุเคยขายเคยขายแต่ครีมผู้หญิงครีมผู้ชายล่ะก็ครีมกระเทยเออครีมก็ที่เขาก็ไปถ่ายตลอดแเราจะใส่ครีมผู้หญิงหรือครีมผู้ชายครีมผู้ชายเดี๋ยวเขาใส่ครีมแต่งโมจะไม่ได้ใส่ครีมกระเทยบอกเป็นใส่แทมใส่แทมอ่ะจะสิเอาเมียหรือเอาผัวเอาเมียไปตามหาเมียเลยนี่นะ อ,อ่านนะ <ไอ S 1> ทุกคน<ไ>อตอนนี้เขาก็ยุต่อนะอบเนาะเพราะว่าเพราะว่าแห้งตอนนี้หนักเวยลาเพื่อนไปกันเลยแล้วบูจากมาทุกคนนี่วันที่พวกเฮายุกจะประมาณนี้เลยนี่นะวันที่พวกเฮายุก็จะเป็นตึกแถวเนาะทุกคนเป็นให้บ้านเดียวกันนี่เลยเนาะสนใจขีดหรืล่าโอ้สลึมกดเอ,อหรอแล้วนะ,นะกระเป๋าตาังไปไว้ไหนอันนี้ก็สองแม่ลูกเนาะ จะแม่ลูกนอึกอ่ะบูไปตามหาลักเทว่ะเพื่อเพื่อเฮาอวนเพื่อได้ผัวไทยสิเออไปตามหาลักเทกันด้๋ยวสิคะตามหาอ่านนะทุกคนตอนนี้เฮากะออกไปเลยก้าก่อนที่จะว่าอยากจะขายเสื้อผ้านะทุกคนเพราะว่าลินดาฮันเอ็ฟอันนึงเมื่อนี้ใส่เงนพกเงินไปสักนีดเลยทุกคนเด้อเทุกทายห้าพันบาท เพราะว่าตะกอนเกิดสซุนก็นเคยไปประมาณ4,000ก็ยังพอตายไป5,000จไปกินอย่างกรกกะตกระโดองงเอาเพื่อจะไปย่างเลยเพื่อจะย่างเลยเปลี่ยนฟาดใส่ตู้ขอทีสันจ้าสิเอย่างใส่แล้วทุกคนเดี๋ยวสิฟนจะมามาบิง่งเนาะว่า5,000จีพ่อบอลินดาเพื่อน่าบบพ่อ่าสั้นต่อเป็นคนใส่เงินอย่างแท้ว่า,า,าต้องไปแบบประหยัดประหยัดอันที่จริงนะไปไท้ยทุกคน มันก็บม่ได้เสียหลายเพราะว่าทารถค้าอย่างมระกาศทึกให้ถ้าเทียเป็นเงินไทยได้เป็นเงินลาวมันคือเก่าอล้วเจ้าคงจะบอกว่าค่อยเอาไปเท่าไหร่โอ้ยจาไปบากเกินบากเกินหมื่นดอกค่อยเอาไปสามพันเอาไปสามพันแต่ว่าหมดนหมื่นหนึ่งว่าเอาไปสามพันแต่ว่าตัวจริงเราเก็หมดนหมื่นหนึ่งค่อยเอาไปห้าพันแต่ว่าหมดจะลองมาไล่เงินลาวลองดูห้าพันน่ะห้าพันก็ประมาณสองล้าน สองล้านห้างสามล้านแล้วตอนนี้นะทุกคนสามล้านกิบนะจ๊ะห้าพันเงินเดือนสองเดือนเด้อเงินห้าพันบาทได้เงินเป็นล้านแล้วนะเป็นเงินลราห้าพันบาทนี่เงินสามล้านเดี๋ยวเดี๋ยวฮะบ่เบิ่งเนาะว่าสิ้อผุนจะใช้หมดเท่าไหร่เนี่ทุกคนห้าบาโอ้ยบ่หมดน้อเนาะทุกคนเพราะว่าห้าพันเฮาก็เฮ็ดเี่เขากินก๋วยเตี๋ยวก็ท้อเลยนึงเฮาก็กินประหยัดประหยัดเอาค่ารถค่าล้างเฮาก็เฮาก็อันนั้นเฮาก็ขี้ตัวที่อันอันนั้น ไปที่นานอแมนบอกเลยค่ะเอาปกติเขาขี้ยนจะบอกขี้ยนยังนะทุกคนลินดายังไปขี่ยนได้ขี้ยนคืออขี้ยนตะเวงจันไปหาอุดรใช่ไหมครับคงที่ตัวเองนั้นใกล้ยูใกล้อุดรนั่นเธอใกล้เดียวกะเคี่ยอยากลองเป็นใหโซ่มือนี้มดมือเขาก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวมืออื่นหมดมือเขากินแต่ผัดไทยมือต่อไปเขากินแต่ทอดไข่กับตำมะม่งตับเป้ลา ทุกคนต้องอยูให้ได้ไรประสันทันอันที่อันที่จริงการมีรถผ่านคือกันได้รถลดลดลดเลดี<อ>้ยงจันทร์ดูดอดนนะั่นน่ะผ่านนี่คือกันบริทแทงงต่ว่า<ม>เข<อ>าวตุวสีทา<อ>เนาะ เอาก็ยังข้ามไปเอาย่างข้ามเอาเลยทุกคนอ่ะแล้วเราก็จะไปเจอกันที่นั่นไผ่ที่ว่าญุนั่นไผ่ที่ว่าญุกู้ดอนนองค่ายก็สามารถตบหัวเขาดีฟีแล้วทักทายโอ้ตัวนี้กะปันฟาดอันเบานาเขาเข้านาตบตบเลยแบบนี้ทักทายคนเล่าเขาบอ่าทักทายแบบนี้มีแต่เจ้าเด้อมฝาค่อยเป็นนึ่งนี่ค่อยสวนเลยเด็กเอาเจ้ากุมตาอลินดาเนาคนนั้นจ่ายด้วเนาะโอไหจิกา เอาไปเจอกัอยูที่ประเทศไทยกันเลยบ่าเอานะทุกคนและตัวนี้เขากับยูที่หน้าเซีนทน <c oughs> นานเดาได้ฮัลโหลเซีนทานแล้ว <c oughs> เขากับลงังจากที่้ฮาไปซอกหาบนเครื่องได้แล้วก็ได,วได้เลยเนาะทุกคน <c oughs> ก็คือในหาแล้ว <c oughs> ก็ซื้อเพื่อน่าสิรับอ่า z o o ให้คือถ้าว่าจะขายเพื่อนก็นจะมีราคาส่งให้นะทุกคนจากที่ไม่เห็นกณ์เห็นในเฟซบ,บุ๊กแล้ค่ะ เรียกมาเบื้องหานะทุกคนตอนนี้ไดเห็นแล้วเ่าก็ณบอด้ท่ายเนาะเพราะว่าเขาบอกห้บอคเร่งเงินเร่งทองเออแต่ตอนนี้เขาก็ได้มาทอดที่หน้าเซีนฐันนะทุกคนตอนน,นนี้นไอ้ฝนกันได้กินอันอิงกอกข้าวมันไก่เพราะว่าอันอื่นเราบงุงูสร้างแล้วอะยินตะโูมขึ้นทั้งแล้วบอกร่างเดี๋ยวทอดไปทางเราไปเยินตะโฟมเป็นอย่างไรบ้างเขาปูนเท่าาั้นคุณบอก ว่าไปที่ไทยต้องอันว่าให้เววลาวเขามาซื้ออ่านลินดาจะลองเววไทยบ้างนะทุกคนสวัสดีค่ะนะตอนนี้ลินดาก็ได้อยู่ที่หน้าเซนทันนะคะตอนนี้เขาก็มาแวะกินเออตอนนี้เราก็มาแวะก,กินข้าวตอนนี้ลินดาสั่งเย็นตาโฟเส้นน้อยไปเนาะเส้นน้อยเส้นลนตปลาล่ารอ4คิวตำปลาลารอ1คิวไหวบ่ ไปเขาชิบอิ่มก่อนวะนี่ไปไหนเกาะเจ้าประเย็นตะโฟเลยไม่ยังเกาะเขาปูนคนวะปูน,ปนไม่เหรอฝากถึงเขาปูน,อ,ปนอ่านักทุกคนตอนนี้หากะระจ้ามุงนึ่งล้างหอมชิปเปตโตใสแ่แต่ก็มีสายด้วนมาแล้วนะทุกคนมีสายด้วนตอนนี้นะเจ้าฮองยังบอกว่าเขาจะไปวอลบางทีเขาก็อยู่ที่เซนเออเขาอยู่ที่พักที่อุเมะเซนทานทารามันบ้างบางทีเขาก็พักอยู่นี่นะทุกคน ซาซิจายบางกอนนออีกจากน้อยเนาะและลินดาจะพาทุกคนกินข้าวบอรมัญกาอ๋อโดยเย็นตะโฟลินดาได้แล้วเอาแล้วน,นุทุกคนหลังจากที่เฮากินข้าวกินอย่างแล้วเฮากับจะไปรออีกเท่อนึงเนาะทุกคนลินดาอาจจะบไปที่ายเนะเาะบระเทศไทยทุกคนในเบื้องแต่กระบอกว่าคลิปต่อไปจะไปพูดยุสัยนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้จะมีสายด้วนมาแล้วเนาะตามตู่แล้วตอนนีนะ้ตอนนี้มีสายด้วนมาตามตู่เข้าไปแล้วแต่ว่าเฮากับ เบื้องก่อนเนาะทุกคนว่าเขาจะไปหรือไม่ไปกับาเบื้องป็นคลิปต่อไปนะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้เขากจะเ็ดเรียกให้เฮาเ็ดเรียกตัวเองให้แล้วกอนเนาะเ,เพราะว่าเขาจะมาปิดนแม่ค้เาเนาะขายออนไลน์นะทุกคน เนาะเยคลิปนี้เขาก็จะอยู่ที่อุดรกรน,น,น้อยทุกคนแล้วก็ทะเบิงกอนเซียนนอนอะ่ะเซ็นท่านทาราหรือว่าจะไปนอนที่ไหนสิเนาะเออแล้วก็ต้องติดตามกันเิคลิปหน้าทุกคนเพราะว่าคลิปนี้ทันเดียวสิยาวหลายเกินไปเนาะอ่ะเลตต่อไปเขาก็จะไปซือกันคลิปหน้านี่ทุกคนน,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 นะฮองว่าเซอร์ไพรส์เนาะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แพงแล้ะตอนนี้ค่ะ เทวแล้วนะทุกคนเทวนามแล้วโอโอเคนะทุกคนและหลังจากคลิปนี้ลินดาจะฟังให้ทุกคนติดตามมิดาเดเธอติดตามแล้วก็กดไลค์กดซับสไครต์เป็นกังใจให้ลินดาสาวลาวดีเดอม์วันนี้ลินดาะเขาเป็นเลขาเนาะเขาเป็นเลขาให้เพราะว่ายานเขาหยุ่ก็เลยได้เอาลินดามาเป็นมือโอเคนะทุกคนและตอนนี้ทีนี้ลินดาจบคลิปลงเพียงเท่านีหนักตอนนี้ทีนี้บ๊ายบาย